คำทำนายของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ยุค แปด ยุคทมิฬ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่ แปด คำว่าทมิฬนี้สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้กับคนไทยทั้งชาติ นั่นคือการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ แปด ซึ่งยังคงเป็นปริศนาจนถึงปัจจุบัน ยุคนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่การเมืองไทยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย มีการแย่งชิงอำนาจ และการรัฐประหารเกิดขึ้นหลายครั้ง การรัฐประหารพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้ยุติความหวังของประชาธิปไตยในตอนนั้น และเป็นการเริ่มต้นของการกลับมามีอำนาจของทหารอีกครั้ง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ เข้าไปฟังคลิปเต็มได้ในช่องไทม์ธรรมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ลงคลิปใหม่ทุกวันนะครับ